การงานไม่เดินการเงินเลยดับคือราศี มีคนตอบผิดนะครับ ราศี ธนูครับ
ในห่วงช่วงเวลานี้นะครับใน12ราศีมีราศีหนึ่งที่มีดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยโคจรนะครับไม่ใช่แปลว่าไม่เดิน แต่โคจรถอยหลังครับ คือ ราศีธนูในขณะนี้ดาวเจ้าเรือนภพกรรมะคือการงานคือดาวพุธโคจรพักองศาและพักราศีโคจรถอยหลังหมดแรงอ่อนกำลัง ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมโดยเฉพาะตั้งแต่ประมาณสัปดาห์แรกไปเลย แล้วก็จนถึงสิ้นเดือน เข้าต่อมิถุนายนนิดๆจึงค่อยๆเดินหน้า ประกอบกับดาวการงานที่พักเนี่ยต้องตีความว่า งานสะดุดงานติดขัดงานหยุดงานเลื่อนงานยกเลิกหลายคนนะครับ อาจจะทำธุรกรรมประกอบธุรกิจ กับต่างประเทศ เขาก็ขอระงับ โควต้า ไม่ว่าจะเป็นโควต้านำเข้าหรือโควต้าส่งออก หลายคนที่ได้ทำงานธุรกรรมทางธุรกิจต่างๆในประเทศก็ถูกระงับออเดอร์ที่จะสั่งจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูเนี่ยนะครับชัดเจนสุดใน12ราศี ส่งผลต่อดาวการเงินคือ การเงินของชาวราศีธนูคือดาวเสาร์ตัวนี้ดาวการเงินเป็นวินาศก็แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังพอหมุนได้เพราะมีบุญเก่าช่วยเหลือเกื้อกูลทำธุรกรรมประกอบธุรกิจมีเครดิตกันมายาวนานจึงช่วยเกื้อกูลสื่อประสานแม้มีทุกข์มีปัญหาก็หยิบยื่นโอกาส ช่วยเหลือ แต่ในขณะนี้แปลว่าดาวการงาน มีปัญหาตัวเขาที่เคยทำธุรกรรมกับเราเขาก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นส่งผลต่อปัญหาสะสมของเราเพราะเราเป็นเงินหมุนอย่างนี้เป็นต้น จึงทำให้เกิดความเดือดร้อนยาวถึงเมื่อไหร่พฤษภาคมทั้งเดือน ไปถึงสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนแล้วปัญหานี้จะคลี่คลายครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้การงานไม่เดินการเงินเลยดับคือชาวราศีธนูฟันธงครับ
ร้องไห้ทำไม ลำบากละทำไมอ่ะไม่มีงานทั้งเดือนเลยเหรอ ทำไมอ่ะคนรักกันมันก็ต้องเลี้ยงดูกัน
มันต้อง เอาเงินที่แกแล้ว
หมอรัก2 อาทิตย์ได้ไหมต่อ ต้นหอมจะขอดูแลเงินแล้วตกลงคุณเขาดูแลได้ไหม
ดูแลเงิน พี่หอมมานี่พี่หอมมานี่
ทำไมเขาไม่ให้คุณดูแลสรุป
ทำไม
ก็หอมเชื่อว่าแบบพอเขาเอาไปพูดหรือปรึกษาคนอื่นน่าจะมีคนคอยห้ามเขา
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำไม
คุณมาทำไมอันนี้เขาเป็นแฟนกันคุณมาทำไม
เป็นแม่
เอาเป็นแม่มายืนดูแล
ช่างแม่ช่างแม่ ไม่เกี่ยว
แล้วตกลงเขาให้ดูแลไหม
ไม่ค่ะเขาก็ดูแลของเขาเอง
ทำไมไม่ให้ดูแล
ช่วงนี้แล้วเขาจะเอาเงินไปซื้อบ้านผมก็เลยไม่เอาดีกว่าพี่ เดี๋ยวเงินไปจม
แล้วดูแล
เดี๋ยวเงินไปจมเราก็เลยเอาเงินไปทำอะไรแทน
เอาเงินไปซื้อมอเตอร์ไซค์
ฉลาดป้าถ้าซื้อบ้านต้องจมอยู่เท่าไหร่แต่มอเตอร์ไซค์ล่อนไปล่อนมาแล้วเราล่อนไปหาเด็กเขาไม่รู้เร็ว ที่เขาเป็นห่วงกันเนี่ยคือเอาเงินไปลงทุนรีสอร์ทใช่ไหม
ใช่ครับเป็นที่ใหม่ครับซื้อที่ประมาณ5ไร่ครับผม
5ไร่
ครับผมเป็นวิลล่าครับ
วางแผนการเงินอย่าง
อันนี้คนบ้านไหนเนี่ย
ฮะ
คนบ้านไหน
อยู่ดอย
อยู่ดอยกับเจ้า
เจ้า
ครับ
วางแผนการเงิน
อะไรนะครับ
วางแผนการเงินยังไง
ก็ตอนนี้ก็คือทำงานแล้วเก็บครับเก็บแล้วก็พอได้เงินก้อนเนี่ยแล้วเราก็จะไปทุ่มให้
ที่บ้าน
ใช่ครับ
ก็คืออันนั้นคืออนาคตแหละ
เพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้เขาลงทุนธุรกิจของเขาและมอเตอร์ไซค์ของเขาเท่านั้น
ค่ะ
คุณก็หากินเอาเองนะ
ผมก็เอาวางแผนการเงินเหมือนกัน
คือ
ไอ้พอเราทำงานปุ๊บเราเห็นเขาเก็บไว้ตรงไหนเราค่อยไปเอาของเขาแล้วก็วางแผน
เงินของเราก็เป็นเงินของเราเงินของเขาก็เป็นเงินของเราดีมาก
ฉลาดมาก
อาจารย์ลักษณ์ฝาก
ครับผมพระไพศาลชัยสิงเอียะเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะครับก็ที่เราโชคชะตานะครับให้ดีนั่นเองนะครับเหรียญพระเศรษฐีเจ้าสัวนะครับมงคลนะครับแล้วก็น้ำเต้าดูดซับสถาบันพยากรศาสตร์อันนี้นะฮะก็พบลู่ทางในการเงินจะได้ดูดเงินเข้ามานะครับมอบให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ตอบถูกไปทั้งหมด5คนนะคะแต่ว่าคนที่มีธง2ธงคือพี่ปังคนเดียว และนี่คือรอบเงินขวัญถุงนะคะสนับสนุนโดย AIS ค่ะไม่ต้องจับกับใครเลยนะคะพี่ปังรับไป 10,000 บาทเงินขวัญถุงจาก AIS ค่ะ รับร่วมกับเมียด้วยรับร่วมกับเมีย
ขอให้
เอาจับให้ครบทุกคนเลยละกันนะ
ไม่ใช่อันนั้นเมียคุณหมดเลยเหรอฮะ
ครับผม
โอ้ย
รายการเร็วๆ
ทำไม
ไอ้บิ๊กตด
ขอบคุณผู้ร่วมสุขของเราทั้ง 12 ท่าน 12 ราศีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วมาร่วมสนุกกันใหม่นะฮะ เอาแล้วคุณจริงๆคุณแท็กคุณมีเขาเรียกอะไรนะเพลงซิงเกิลใหม่อะไรใหม่เหรอ
อ๋อผมเก็บไว้รอ MV เต็มแล้วผมมาทีเดียว
ใช่ครับ
MV เต็มแล้วเราเต็มไหม
ไม่เต็มครับ
บ้านแต่ที่พี่ดิมมีเพลงพี่ดิมมีเพลง
ผมมีเพลงครับชื่อเพลงของเราครับก็จากอัลบั้มเต็มที่วางแผนไปแล้วไม่ใช่ผมร้องเพลงนี้มือกีตาร์ร้องอีกคนหนึ่งครับผม
ตกลงที่พูดกันมาไม่มีใครร้องเลยเอ้าเพลงใหม่เพลงใหม่จากของลิงและผัดไทยเป็นเพลงคู่
เราจะทำตามสัญญา
อาจารย์ลักษณ์ยังรออยู่ช่วงท้ายนะครับผมครับ
เช็คดวงกับเราที่นี่ที่เดียวศึก 12 ราศีอาทิตย์หน้าเจอกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วัดพระธาตุเจ้าหริภุญชัย นั่นคือพระราชวังตั้งแต่ราชวงศ์จามเทวีวงศ์ หรือในพระเจ้าอาทิตยราชและพระองค์นั้นพระราชทานที่ดินแปลงนั้นที่ตรงวัดพระธาตุหริภุญชัยก็คือพระราชวังในพระแม่เจ้าจามเทวีประถมวงศ์แห่งจามเทวีวงศ์ แล้วพระราชทานให้เป็นที่สร้างวัด แล้วสร้างพระธาตุเจ้า ครอบพื้นที่อันเป็นที่ที่มีตำนานกล่าวว่า พระพุทธองค์เสด็จมาณที่แห่งนี้ในสมัยพุทธกาลแล้วใช้ พระหัตถ์ลูบพระเกศากลายเป็นพระเกศาธาตุ แล้วใส่ในกระบอกไม้ไผ่ลอยอยู่ในอากาศ7 วันแล้วจึงฝังอยู่ในดินเขาจึงห้ามผู้หญิง ขึ้นไปเหยียบบริเวณรอบพระธาตุไงครับ เพราะพระธาตุทุกที่จะอยู่ยอด แต่พระธาตุเจ้าหริภุญชัยนั้นถูกฝังอยู่ในดินและพระเจ้าอาทิตยราชจึงได้ล่วงรู้จากกาเนื่องจากว่า พระองค์จะไปทำการอะไรไม่เหมาะสมสมควรณที่แห่งนี้อีกาก็จะมาตี มาจิก พระองค์จึงเอาเด็กแรกเกิดไปเลี้ยงไว้กับกาเลี้ยงไว้กับกา7 วันเอามาอยู่กับมนุษย์7 วันพอเด็กคนนั้นรู้ความพูดได้จึงได้รู้ว่ากาพูดว่าอะไร กาจึงได้เล่าว่าที่นี้มีพระบรมสารีริกธาตุ เป็นพระเกศาธาตุ สถิตอยู่พระองค์จึงมีพระราชทานสร้างพระมหาเจดีย์เจ้าหริภุญชัยครอบเอาไว้แล้วอายุตั้งแต่สร้างจนถึงปัจจุบันเนี่ย พันกว่าปี เก่าแก่ที่สุดในล้านนา ก่อนที่จะเดินทางไปไหว้พระธาตุเจ้าที่ไหนในต่างประเทศก็อย่าลืมพระธาตุเจ้าหริภุญชัยปีนี้นั้นผมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินพระราชทานคือผมกราบบังคมทูลขอพระราชทานผ้าพระกฐินเพราะวัดนี้เป็นวัดหลวง จึงมีการพระราชทานผ้าพระกฐินหลวงไปทอดถวายแล้วให้สาธุชนร่วมบุญกับพระองค์ได้คือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เราจะร่วมบุญกับผ้ากฐินพระราชทานโดยเป็นจตุปัจจัยสมทบเพื่อตั้งเป็นกองทุนบูรณะพระธาตุไปตลอดกาลตั้งแต่บัดนี้ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย พร้อมทั้งจะได้รับพระรอดทองคำหรือพระรอดรุ่นปรียอดพระธาตุทองคำเป็นมหามงคลที่ระลึกตอนเทศกาลวันวิสาขบูชาและวันเข้าพรรษาที่จะติดตามมาแล้วก็ติดตามได้ออกพรรษาแป๊บเดียวครับ เราไปเร่งทำบุญสะสมให้เป็นกุศลเพื่อเป็นมงคลให้เกิดสิ่งดีๆในชีวิตขอให้มหามงคลนี้ จงสำเร็จและเป็นมหามงคลเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของสาธุชนทุกคนให้เปลี่ยนแปลงจากร้ายกลับกลายเป็นดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
โพลิพัทจัดให้